โอเค ก็ต้องขออนุญาตถ้าใครมาเบิ้ลรถแถวนี้ปะเนี่ยโอเคก็ต้องขออนุญาตกับสวัสดีคนที่หายใจออกซิเจนธรรมดาเอาใส่กัน ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันกับผมเบดา ARK kung กันอีกเช่นเคยทุกนี้เราก็อยู่กันกับ map All Star Tower Defense กันอีกแล้วนะครับซึ่ง วันนี้เราจะทำอะไรกันซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนไปลงเอา 125 สตาร์ดัสฟรีๆโดยที่ใช้ตัวละครแบบง่ายๆ พูดง่ายเลยก็คือเล่นง่ายจะหยุดเวลาก็ได้ไม่หยุดก็ได้คือพูดง่ายมันเล่นง่ายจัดมันชิลจัดมันโอ้โห ถ้าจะให้พูดตรงๆนะครับคือแม่งชิลนะฮะแม่งชิลจัดนะฮะประมาณนี้นะ ซึ่งโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ orb ให้มันครบๆดีกว่าเนาะเพราะว่า เดี๋ยวขออนุญาตขโมย orb มาก่อน โอเคใส่ให้เมอร์ลินนะครับ CR โอเคเมอร์ลิน โอเคมาซึ่งเซตนี้เลยนะครับที่ผมจะพาทุกคนไปลงซึ่งอันนี้ก็จะเป็น ซึ่งเซตเนี่ยสามารถเล่นผ่านได้ทุกอันเลยนะจากเท่าที่ผม คำนวณดูแล้วนะครับก็มา ก็ตัวที่ใช้นะครับก็จะเป็นทางด้านอิตาจินั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของเมอร์ลินแล้วก็จะเป็นทางด้านของหนวดดำเอาไว้ slow นั่นเองนะครับแต่ถ้าใครไม่มีหนวดดำหรือไม่มีตัว slow ดีๆก็ สามารถเล่นเป็นปิด auto skip wave ได้นั่นเองแต่ผมก็จะ ไปกันแบบตึงๆนะครับไปกันเลย let's go ซึ่งเส้นนี้นะครับก็จะผ่านอะไรง่ายมากเลยนะครับทุกคนนะโอเคไป โอเคเข้าสู่หน้าโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็จะมาตรงนี้เลยนะครับผมนะ โอเคสิ่งแรกที่ผมจะทำอะไรก็จะวางเมอร์ลินนะครับ แล้วก็จะวางหนวดดำนะครับผมนะ จริงๆถ้าใครไม่เล่นหนวดดำก็ได้นะเล่นปิด auto skip wave อันนี้น่าจะง่ายกว่า แต่ผมเล่นหนวดดำด้วยนี่แหละมันง่ายดีนะครับสำหรับผมนะ โอเคสิ่งต่อไปที่ผมจะทำก็จะวางทางด้านอิตาจิตรงนี้นะครับไปเลยเอาไม่ตันเลยนะครับ โอเคต่อไปผมก็จะวางทางด้านของเมอร์ลินนะครับวางได้กี่ตัวก็วางไปเลยนะแล้วก็อัพไปเลยครับผม มันจะอัพไปแค่ขั้นนี้แล้วก็กด buff ไปเลยโอเค ตุ่มตัวอื่นก็อัพขึ้นมานะฮะไม่ต้องสนอะไรฮะชิวๆไป นะฮะแค่นี้เนาะโอเคเมอร์ลินได้แค่นี้นะครับแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะโอเคที่เหลือผมวางเล่นไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคไม่มีอะไรแล้วเนาะ นี่ เห็นไหมชิวๆนะฮะ นี่เห็นไหมตัว Elemental ตัวอะไรพวกนี้ก็จะวิ่งเข้ามานะฮะ จริงๆเล่นปิด Auto Skip Wave เนี่ยจะง่ายกว่าผมเล่นปิดดีกว่าเนาะมันจะได้แบบ ง่ายกว่านะครับ เพราะว่ามันจะมีบางจังหวะที่ตัววิ่งมันมาแล้วมันจะเล่นไม่ทันนะไม่ใช่เล่นไม่ทัน หนวดดำมัน slow ไม่ทันก็ตั้งใจพูดก็คือพูดง่ายๆประมาณนี้แหละโอเค buff ไปเลยนะฮะ โอเคมันก็จะเหลือ buff 1ตัวเนาะ
Messing with my head again. You had your heart set on me. But these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
สำหรับเลลี่นะครับ แล้วก็บางคนอาจจะถามว่ามีตัวอะไรที่สามารถแทนอิตาจิได้หรือเปล่าคำตอบได้ก็คือ ไม่รู้ แต่ก็ตัวเผาไหม้อย่างเช่นเบลก็ได้นะครับเบลจากสตาร์พาร์นะครับขั้นที่เท่าไหร่นั่นแหละ ก็อันนั้นก็เป็นตัวตีติดเผาไหม้เหมือนกันนะครับก็ดีด้วยนะครับแต่ตังค์ไม่เยอะด้วยนะครับ ก็ดีด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะดีเท่าอิตาจิหรือเปล่าเพราะว่าอิตาจิแล้วมันไฟดำนะครับโอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อยอยู่ที่359วินะครับก็ เรียบร้อยจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับเรียกได้ว่าง่ายๆชิวๆสำหรับเซตนี้ นะครับผมนะก็น่าจะสามารถตะลุยได้ทุก dungeon เลยนะครับผมนะทุก Adventure ทุก Adventure เหี้ยเลย Adventure Mode เลยนะครับผมนะที่มัน ให้125 Stardust นะครับผมนะสำหรับ เซตนี้นะยกเว้นบางอันนะครับ ที่มันแบบ กำหนดเป็นแบบเฉพาะตัวผู้หญิงตัวผู้ชายประมาณนี้นะฮะ ก็เรียบร้อยได้มาแล้วนะครับ125 Stardust สำหรับเซตง่ายๆนี้นะฮะไม่ต้อง อะไรให้มันมากความนะฮะเล่นง่ายๆนะฮะเฮ้ยตัวอะไรเขาตู้เอ่ย ตัวนี้นะครับตัวกากๆตัวไกลๆเนาะโอเคหลังจากนี้เราก็แค่ต้องรออัปเดตในอัปเดตต่อๆไปนั่นเองนะครับว่าจะมีตัวอะไร meta เข้ามาใหม่บ้างหรือเปล่านะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม